สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวอำเภอสว่างแดนดินค่ะ
นั่นก็คือสวนสมเด็จย่าหรือหนองคูนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะเดิน ใช่ เราก็จะเดินไปข้างหน้านะคะ ข้างหน้าจะมีศาลานะคะ ที่พักใจ ให้นั่งนะคะ ตามมาเลยทุกคน นี่ก็จะเป็นแค่
ก็บอกว่ามี
ศาลาพักใจนะคะ มีคนมานอนด้วยนะคะทุกคน โอเค แล้วก็ข้างหลังนี้จะถ่ายรูปได้นะคะ สวยมากเห็นวัดด้วยนะคะทุกคน ตรงนี้เมื่อเรามาถึงนะคะ เราจะถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็นั่งเล่นได้เลยนะคะทุกคนสวยมาก สวยจริงๆ ถ้าถ่ายมุมนี้ก็จะเห็นวัดนะคะ มันจะดูสวยมาก คนเรามาดูกันนะคะ นี่จะเป็นโซนของเล่นนะคะหรือที่ออกกำลังกายนั่นเอง น่าเล่นมากนะคะทุกคน ใครก็แทนไปที่อื่นได้ไง ภาคไหนดีแฟน
นี่ก็คือสนามเด็กเล่นนะคะ
แถวหนองคูจะมีร้านปั่นขายด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย